สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ ไม่รู้จำไม่ได้นะคะ <laughs> วันนี้ที่ยี่สิบสามไหมยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่เพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถานมคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้อยู่กับพ่อพายศักดิ์สุรินทร์นะคะ หนุ่มหล่อหน้ามนคนงามนะคะของเรา เอ๊ะ สรุปแล้ว เป็นหนุ่มหรือเป็นคน <laughs> นะพลายศักดิ์สุรินทร์เช้าเอ่อไม่ใช่เช้านี้สิ บ่ายนี้ ดื่มน้ำนะคะ กินหญ้า มาละแม่ โอ้เกิดเป็นพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะวันนี้ สบายสบาย อ้าวมีคนตึงป้อนตึงอาบตึงขัดฮือ พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ท่านทูตของเรานะคะ อยู่กับทีมงานของเรานะคะแอดเดียนะคะ ทีม ช่างทีมมือกล้องเทคนิคนะคะ พี่กระต่ายแล้วก็พี่ควานนะคะ โอ้โหวันนี้ อ่ะแตงโมแตงโมแตงโมมาอีกแล้ว กินแตงโม กินแตงโมแล้วเดี๋ยวจะพุงโตนะจ๊ะ เป็นชินโนสุเกะ มาอาบน้ำอ่าวันนี้พี่นุกรับบทแปลงบนนะคะ พี่โอ๊ตพี่ปิวรับบทแปลงล่าง โอ้โห แม่คัด ถ้าสมมุติว่าสามคนนี้จะรับอาชีพเสริมก็จะเป็น car care นะคะ <laughs> เป็น car care ได้ดีเลย ขัดหน้าขัดตัวล้างหน้าล้างตา นะคะ ให้พ่อพลายนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่กระบวนการการกักโรคนะคะ วันที่ยี่สิบสองแล้วนะคะ วันที่ยี่สิบสองแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวครบสามสิบวันนะคะ รอผล ตรวจเลือดจากห้องแลบนะคะ เราก็เราก็เตรียมความพร้อมให้กับพ่อพลายในเรื่องของการฝึกขึ้นรถ แล้วก็ประเมินการรักษาเบื้องต้นช่วงนี้สัตวแพทย์ก็เข้ามา เยี่ยมเยียนพ่อพลายกัน บ่อยขึ้นนะคะ นี่ตอนนี้พี่ควานของเราเนี่ยวันนี้พี่โอ๊ตบอกว่า เข้าไปนั่งอยู่ใต้ท้องช้างเลยอ่าเข้าไปนั่งอยู่ใต้ท้องพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะอาบช่วงล่างให้นะคะนี่ล้างช่วงล่างด้วยนะคะ ช่วงล่างช่วงบน ขัดถู อาบกันให้สะอาดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารายงานนะคะ การนอนของพ่อพลายหน่อยเมื่อวานตอนช่วงสี่โมงนี่เห็นได้ชัดเลยว่าพ่อพลายของเรานี่ตาเยิ้มเลยนะคะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่า กินแตงโมเข้าไปนะเมื่อวานมีผลไม้พิเศษเสริมมาให้ไม่ว่าจะเป็นแตงโมนะคะฝรั่ง แล้วก็แก้วมังกรสรุปแล้วแก้วมังกรพ่อพลายไม่กินนะคะพ่อพลายไม่กินปกติช้างเนี่ยเขากินผลไม้ตามปกติได้เลยนะไม่ต้องปอกเปลือกให้นะคะแต่ว่าพ่อพลายอาจจะไม่คุ้นชินกับแก้วมังกรเนาะก็เลยไม่กินนะคะ วันอ่าเดี๋ยวเรามารายงานการนอนนะคะวันนี้แอนดี้อาจจะแบบพูดไปเหมือนง่วงเพราะว่าวันนี้เรามี เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี จากอ่าครัวรักหลวงนะฝากแกงฮังเลและต้มมะระมาให้อ่าต้มมะระ <laughs> คือต้มมาแล้วแปลว่าต้มมาแล้ว <laughs> เออต้มมะระแปลว่าต้มมาแล้ว <laughs> ต้มมะระนะคะอ๋อฝากมาให้อร่อยมากนะล่ำลำเจ้านะขอบคุณแม่รักนะคะขอบคุณแม่รักนะคะแล้วก็ลูกสาวนะคะซึ่งทีมงานก็แกงแอดเดียสุดๆเลยให้เปิดกล้องนะคะหัวยังเปียกอยู่เลย <laughs> หัวยังเปียกเพราะวันนี้วันนี้เป็นวันหยุดอ่าเป็นวันหยุดนะคะแต่ว่าก็มาทักทายทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ สิบสามนาฬิกาแล้วก็ สิบหกนาฬิกานะคะ อ่ะ มารายงานการนอนก่อนนะก่อนที่ แอดเดียจะนอนตามช้างไปนะคะการรายงานการนอนของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์เมื่อคืนนอนหลับนอนนอนหลับนะนอนหลับนะคะเมื่อคืนนอนเที่ยงคืนค่ะเที่ยงคืนและสี่นาทีนะเที่ยงคืนสี่นาทีเริ่มนอนเหมือนเดิมตะแคงซ้าย ตะแคงซ้ายไปก่อนสวยๆหลับไปประมาณยี่สิบสี่นาที แล้วก็ลุกขึ้นมานะคะอาจจะลุกขึ้นมายืน สลึมสลือนิดหนึ่งล้มตัวลงนอนอีกรอบเที่ยงคืนสามสิบสี่ แล้วก็นอนยาวไปเลยค่ะหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะตื่นมาอีกทีตีหนึ่งสี่สิบแปด นอนอ่าตะแคงด้านขวา เสร็จแล้วก็มาตะแคงกันอีกรอบนึงด้านซ้ายตอนตีหนึ่งห้าสิบเอ็ดไปจนถึงตีสองสี่สิบเอ็ดนะประมาณห้าสิบนาทีนะคะแล้วก็มาสลับโอ้ยไฟดูด <laughs> ไฟไฟอันนี้ดูดมือ อ่ะพรุ่งนี้สี่โมงค่ะไม่อยู่นี่คือแอดมิดนะคะไฟดูด อ่าแล้วก็นอนกันอีกรอบนะคะเมื่อกี้นอนตีหนึ่งไปแล้วเนาะตีหนึ่งห้าสิบเอ็ดนะก็นอนอีกทีตีสองเอ่อตื่นอีกทีตีสองสี่สิบเอ็ดลงตัวลงนอนอีกรอบก็ตีสองห้าสิบสี่ด้านขวานะคะแล้วก็ตื่นตีสามห้าสิบสี่หนึ่งชั่วโมงแล้วก็นอนอีกรอบหนึ่งนะคะครั้งสุดท้ายนอนตะแคงซ้ายนอนตีสี่สิบนาทีตื่นตีสี่สี่สิบเจ็ดเบ็ดเสร็จโดยรวมแล้วเมื่อคืนนอนไปเลยยาวๆนะคะ สี่ชั่วโมงนะนับได้อยู่เฉลี่ยแล้วประมาณสี่ชั่วโมงนะคะแปดวินาทีนะพ่อพายของเราเมื่อคืนนี้แบบ เปลี่ยนท่าบ่อยหน่อยนะมีซ้ายขวาซ้าย <laughs> ซ้ายขวาซ้าย นะเปลี่ยนอยู่ประมาณห้ารอบนะคะ ต้องขอขอบขอบพระคุณสำหรับข้อมูลนะคะที่พี่ควาน จดให้อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะ อ่าอยากให้น้องกินผลไม้ผลไม้อ่าจริงๆช้างนี่เขาก็ เขาก็กินผลไม้กินผักได้หลากหลายนะคะแต่ว่าในช้างเลี้ยงเนี่ยเราอาจจะต้องค่อยๆให้เขามีการปรับเนาะเพราะบางทีเราก็ไม่ทราบไม่รู้ว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาเขากินอะไรบ้างนะก็เดี๋ยวลองปรับเชื่อว่าระหว่างที่พ่อพายมารักษาตัวอยู่ที่นี่อยู่กับเราที่นี่นะคะก็จะได้ลิ้มลองอื้อหือนะ กินเข้าไป การป้อนอาหารใส่ปากให้พ่อพายนี่จะต้องเป็นบุคคลที่ พ่อพายไว้ใจนะคะเพราะว่าอาหารที่โดยปกตินะช้างเขาจะใช้งวงในการคลำหาอาหารก่อนนะคะคลำดมถ้าอร่อย ก็หยิบใส่ปากไม่อร่อยก็ไม่หยิบแต่กรณีที่พี่ควานเดินไปใกล้ยกงวงให้อ้าปากให้แสดงว่าเขาไว้ใจมากเลยนะคะเขาไว้ใจมากเลย ยังจะแอบเล่นกระดิ่งพลายศักดิ์สุรินทร์อยู่เนาะ <laughs> ไม่มีกระดิ่งเล่นแล้วใช่ไหมพี่ปิว <laughs> ก่อนหน้านี้ที่พี่ปิวบอกยืมไปขายไอติมนะคะสุดท้ายต้องเอากลับมาใส่ว่าพายเหมือนเดิม อ๋อไม่ได้ยินกระดิ่งเดี๋ยวนอนไม่หลับ นะ วันนี้ศักดิ์สุรินทร์ดูแลดูการกินโหดมาก เลยนะคะ วันนี้กินกันนะคะวันนี้ กินอาหารกลางวันอ่ะพี่โอ๊ตป้อนบ้างแน่อันนี้ก็คือแปลว่าเริ่มไว้ใจพี่ควานมากขึ้นนะคะ เริ่มไว้ใจเริ่มสนิทคุ้นเคยอ่ะ อ่ะบะเต้าใส่งวงให้กินไหมบะเต้า กินครับ บะเต้าอยู่ไหน กินไปแล้วใส่ไปแล้ว แตงโมนะคะ ครึ่งหนึ่งเป็นของพลายศักดิ์สุรินทร์ครึ่งหนึ่งเป็นของพี่ควานพี่ควานเอาไปทำน้ำแตงโมปั่นกินนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยบ่งบอกว่าควานกินได้ช้างกินได้นะคนกินได้ช้างกินได้นะคะ อาหารทุกอย่างแม้กระทั่งหญ้าบาน่าแอดเดียก็เคยชิมแล้วเพราะอยากจะรู้ว่ามันรสชาติยังไงจะได้เอาไว้ตอบคำถาม นักท่องเที่ยวหรือท่านที่สงสัยได้ก็เลยลองชิมดูก็เลยหักชิมให้คนที่ถามดูนะคะเขาก็คลายข้อสงสัยไปเยอะเลย นะรสชาติคล้ายอ้อยค่ะรสชาติคล้ายอ้อยแต่หวานน้อยกว่านะคะ ทักทายแฟนเพจชาวต่างชาติกันบ้างนะมีทั้งชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็รวมถึงชาวต่างประเทศที่รับชมเราอยู่นะคะ สี่พัน ท่านตรงนี้นะคะวันนี้เราชาวไทยเราทักทายกันไปแล้วนะคะชาวไทยทักทายกันไปแล้วเนาะเดี๋ยวขอทักทายชาวต่างชาติกันนิดนึงนะคะ Good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you so much for following us on our page, and we are streaming on twenty-two um yes twenty-two day of a quarantine, twenty-second, or should I say this, uh, for Saksurin. And today he got a special fruit that is sweet and red watermelon. So it's very yummy and sweetie.
And now it's a very special one, tamarind with salt. It's good for digestion and can uh, make him drink more water because of salty. นะกินแตงโมแล้วต้องตบท้ายด้วยของหวานกว่า <laughs> มะขามค่ะมะขามคลุกเกลือนะคะ มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ เกลือช่วยกระตุ้นความอยากน้ำ ความอยากอาหารได้ด้วยให้พ่อพลายนะคะนี่อาบไปกินไปพ่อพลายบอกว่าช่วงบ่ายนี่ไม่ค่อยปากไม่ค่อยว่างเลย เลยส่งเสียงเรียกไม่ค่อยได้นะคะ ส่งเสียงร้องไม่ค่อยได้ ก็ไม่รู้ทำอ้าวนั่นไง ส่งละ <laughs> เออนิดนึง อันนี้แปลว่าขอบคุณนะ He say thank you to the mahout that feeding him very good and delicious food. อาบน้ำแล้วดูหล่อเหลาเลยนะคะนี่ผิวเข้ม ขับสีผิวขลับกับแสงแดด พร้อมกับงาขาวสวยสะท้อน ฟุ้งฟิ้งมากเลยอ่าอันนี้พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ช้างกินเปรี้ยวอร่อยไหมนะคะ เขาก็ทานมะขามได้ เขาก็กินมะขามได้นะคะ ในในกรณีนี้เราให้มะขามเพื่อที่จะได้เป็นยาระบายให้กับพ่อพลายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารได้ด้วยนะ เพราะว่าพ่อพลายอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดนะคะ สังเกตรอบๆด้านหลังจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นเส้นสีแดงๆคาดอยู่ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ทางกรมปศุสัตว์นะคะมาเป็นทำเครื่องเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ไว้ให้นะคะ ให้เรารู้ว่าเราอยู่บริเวณของพื้นที่ที่กักกันโรคนะคะเนาะตามมาตรการการกักโรคของอาทางกรมปศุสัตว์นั่นเองนะเราก็ดำเนินการตามคำแนะนำนะก็อันนี้ถือว่าเป็นมาตรการนะคะอ๋อหลีกเลี่ยงไม่ได้ช้างทุกเชือกที่เดินทางมาจากที่อื่นนะคะ ถ้ามาถึงแล้วต้องมีการกักกันโรคแล้วมีการนำผลเลือดไปตรวจนะคะมาเรียกใครเรียกใครเรียกปิวหรือโอดเรียกเรียกปิวโอดอ๋อโอดโอดเรียกปิวตอนนี้กำลังอยู่ฝั่งธนนะคะ ฝั่งธนกำลังนั่งอยู่ตรงนี้ฝั่งธนของเรานั่งตรงนี้นะคะวันนี้ฝั่งธนของเรากำลังจำลองการไปกัดนั่งก้อมทุกคนนั่งก้อมเหรอ
นั่งก้อม
นั่งก้อมนั่งก้อมดูศักดิ์สุรินทร์นี่เขาบอกว่าแอดเดียเสียงใสเหมือนพ่อพายโอเคงั้นเดี๋ยวเราเลียนเสียงพ่อพายเลยอ้าว เสียงเหมือนพ่อพายไหมหลายท่านถึงกับรีบกดปิดเสียงนะคะ ต้องเบาเสียงนิดนึงนะคะ ต้องเบาเสียงนิดนึง ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามเนาะบางท่านก็รักพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์จนความรักล้นเหลือมาถึงทีมงานของเรานะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่วันนี้หิ้วกับข้าวมาฝากนะคะ แกงฮังเลและแกงมะระ พี่ควานบอกแกงมาแล้ว แกงมะระนะคะ มาฝากด้วยแล้วก็รวมถึงหลายๆท่านที่ ก็ส่งมาให้นะคะ ก็จะพยายาม เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะสำหรับน้ำจิตน้ำใจที่ส่งมาให้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านหรือแฟนเพจทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ รวมถึงได้ส่งน้ำจิตน้ำใจมาให้ก็ขอให้รวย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 นะคะ <laughs> ลองไม่ได้ ต้องไม่มีคู่หูนะวันนี้อยู่คนเดียวมีคู่หู พ่อพายก็กำลังกินนะคะนี่ยามบ่ายแบบนี้ อาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวไปอาบทรายต่อ อาบน้ำอาบทรายอาบน้ำอาบทรายนะคะ มีคนบอกว่าเห็น TikTok ของตากล้องด้วยค่ะ ตากล้องเรามีสองคนนะคะ ไม่แน่ใจว่า TikTok ของคนไหน <laughs> วันนี้อากาศลำปางดีมากนะคะ มีลมเย็นเมื่อเช้าฝนตก โอ้โห อ่าไม่อยากตื่นเลยนะ ฝนตกลงมา ตกแบบซิซิปรอยๆนะคะ ตกแบบปรอยๆนะคะ ที่ไหนฝนตกบ้างเอ่ย แต่ตอนนี้แดดออกแล้ว แต่ถึงแดดออกแต่ว่ามีลมพัดนะคะ มีลมพัดเนาะ มีบางสถานที่บอกว่า ฝนตกเนาะ บางสถานที่ก็แดดจ้านะคะ พ่อพายไม่ร้อนเพราะว่าเพิ่งอาบน้ำไป นะไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนนี่ ดูความชิลในการ กินอาหารเคี้ยวอาหารของเขาซะก่อน ก็ขนตางอนของเรา ขนตายาวแต่ไม่ค่อยงอน ถ้าช้างที่ขนตายาวที่สุดที่แอดมินรู้จักก็จะเป็นพังวนาลีนะคะ เป็นหนึ่งในช้างที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธออุปถัมภ์นะคะ ก็มีขนตาที่แบบยาวแบบเห็นได้ชัดเจนเลย เหมือนคุณแม่เขาเลย คุณแม่เขาคือคุณแม่วังเจ้านะคะ ท่านใดที่มีโอกาสได้มา เยี่ยมศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ แล้วก็ได้ไปโซนห้องเรียนช้างหรือลานแสดงเนี่ย ก็อาจจะพอมีโอกาสได้เจอกับน้องวนาลีนะคะ หรือเรียกชื่อในวงการว่าหญิงลีนะ ก็จะมีขนตายาวมากนะคะ ยาวแต่ไม่งอน วันนี้รู้สึกว่าการเคี้ยวของเขาจะเริ่มมีเสียงละ เริ่มอ่า รู้จักการกินแบบอร่อยอร่อย มีเสียงจับเจ็บจับเจ็บเลยนะ วันนี้ได้กินแตงโมนะคะ มีอาหารเสริมนะคะ เห็นสุดหล่อในเฟซและ TikTok เยอะมากๆเลยเนาะก็มีหลายท่านนะคะ ก็ไปทำช่อง TikTok อะไรต่างๆให้นะคะ ทั้งพลายศักดิ์สุรินทร์แล้วก็รวมถึงทีมงานนะคะ ของพี่ปิวพี่ปิวบอกว่าพี่ปิวไม่มี TikTok พี่ปิวเล่นแต่ Facebook อย่างเดียวนะคะ ของน้องนุกมี ของพี่โอ๊ตของพี่โอ๊ต ของพี่โอ๊ตเล่นอะไร เล่น เอ็ม เอส เอ็น นะคะพี่โอ๊ต เอ็ม เอส เอ็น มีเฟซมีเฟซอย่างเดียวนะพี่พี่โอ้มีเฟซอย่างเดียวนะคะ ของแอนเดียมี TikTok มี แต่ตอบไม่เป็นเล่นไม่เป็นเหมือนกันนะคะ อัพไปหนึ่งคลิปเห็นหลายท่านตามอ่า ตามมาเขาเรียกอะไร ติดตามคอมเมนต์ให้ตอบยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวขออนุญาตไปศึกษาก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปศึกษาแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าเล่นยังไงเนาะถ้าเล่นเก่งๆสุดก็น่าจะเป็นมือโดรนของเรานะคะ แล้วก็มีหญิงถาพี่หญิงนี่ จะชื่นชอบการ ใช้สื่อโซเชียลนะคะนี่นะเรียกใครอีกจากสุรินทร์เรียกใคร อุ้ย อ๋ออันนี้เรียกโอ๊ตอ่าเห็นไหมพี่โอ๊ตต้องมาละอ่า พี่โอ๊ตบอกเอาไปเลย นี่เรียกโอ๊ตนะคะ M เอ็ม เอส เอ็น บอกไวมากค่ะ บอกไว มีหลายท่านบอกว่าอู้แอดเดียยังหนุ่มอยู่เลย <laughs> อาจจะ เอ่อเข้าใจว่า เราต้องผ่านประสบการณ์มาเยอะใช่ไหมคะ อ๋อยังเพิ่งจะเป็นสาวอ้อๆนะคะ ร้องเพลงเปิดใจสาวแต่ได้อยู่ นะพ่อพายก็กินนะคะ So uh, the our fan page comment that do not stop. Oh, say guten Morgen to Jens, to Jens and Honey. It's me, your dear. So, but I don't know what's your comment. Oh, okay. In November. Okay, see you in November. Uh, so somebody said uh, our fan page say do not stop broad a live broadcast after thirty days. We will try. So we we so now I I cannot say that because I I still don't know. We don't know that what will happen after when he go for treatment at the hospital. If like um he is strong enough or he is like not get sick of uh, the, the treatment, so we we can streaming, but maybe like one hour in per day. So we are we are not we are not sure. So let's say let's see after the thirty day gone and let's see when the when he got the treatment first. But we will announce to all of you who follow Saksurin. หลายท่านบอกว่าเอาขอขอพินบีบีเลยค่ะ <laughs> ขอพินบีบี เกิดทันนะคะ แต่ว่าไม่มีไม่มีใช้นะคะ ตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นใช้โทรศัพท์อะไร บี บี ไม่มี นะคะเอา เอ็ม เอส เอ็น ไปก่อนนะคะไฮไฟยังพอได้ เอ็ม เอส เอ็น มี แคมฟ็อกนะคะจำรหัสไม่ได้แล้ว อ๋อหลังจากนี้หลังจากนี้เดี๋ยวก็ฝากติดตามนะคะ ฝากติดตามเนาะเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเข้าสู่ในกระบวนการของการรักษานี่ก็ดูดูความพร้อมของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ด้วยนะตอนนี้ แอดมินอาจจะยังให้ข้อมูลไม่ได้นะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่า ศักดิ์สุรินทร์เวลาเขาได้ทำการรักษาเนี่ยเขาจะต้องการพักฟื้นหรือการพักผ่อนหรือเปล่าเนาะเพราะว่าจริงๆการเข้ามาไลฟ์แต่ละครั้งเนี่ย แอดมินเองทีมงานเองนะคะก็ต้องเรียกว่าขอการสนับสนุนจากพี่ควานนะคะให้ช่วยดูแลศักดิ์สุรินทร์ใกล้ๆเนาะเพราะว่าอย่างตัวของแอดมินตัวทีมงานทีมไลฟ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นคน แปลกหน้าสำหรับเขานะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปแบบ จับสัมผัสคุ้นชินต่างๆเนาะเพราะว่าช้างโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีควานนะคะอยู่ หนึ่งถึงสอง ท่านแต่กรณีของศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเราจัดให้ไปเลยสามท่านเลยนะคะ ไปดูแลพ่อพายกันยิ่งเฉพาะตอนช่วงรักษา เมื่อวานนะคะทีมงานพี่กระต่ายของเราก็ได้ โพสต์ในตอนของการ ล้างแผลฝีให้ดูแล้ว หลายท่านเห็นแล้วแบบรู้สึก โอ้นะ <laughs> ตอนแบบคุณหมอยัดผ้าก๊อซแต่ไม่เจ็บนะคะเพราะว่าคือเขาไม่ได้แบบร้องหรือตกใจอะไรใดๆเลยนะเขาก็ปกติของเขา อ่าเมื่อกี้พี่ปิวไปสำรวจดูที่นอน ไปสำรวจดูที่นอนพ่อพายพี่ปิวต้องลองนอนดูด้วยอ่ะ <laughs> ต้องลองนอนดูด้วยนะคะอ่ะตากล้องตากล้องบอกเดี๋ยวเขาจะถามว่าทำไมใส่แต่เสื้อตัวนี้ล่ะ <laughs> เราเพิ่งซื้อมาใหม่มันสวยนะคะ ใช่ซักแล้วนะแต่วันนั้นไม่ได้ซักวันนั้นซื้อปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลย <laughs> วันนี้
พาไปดูแกงฮังเล
อ๋ออ๋อพาไปดูแกงฮังเลนะวันนี้พาไปดูแกงฮังเลนะคะ อ่า เอฟ ซี ฝากมาให้แแกงฮังเล และต้มมะระนะคะจากครัวรักหลวงนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะครั้งที่แล้วก็แกงไตปลา ครั้งนี้แกงฮังเลเอ้าไฮโดรลิก ไฮโดรลิกตกลงมาแล้ว ไฮโดรลิกของเราดังซัว <laughs> อ่าไฮโดรลิกตกลงมาแล้วกินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยวอ่าคอนเซปต์พ่อพายหรือเปล่าไม่ใช่คอนเซปต์แอดมินนะคะ <laughs> กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยวนะคะ อ่า So we will uh we we expect that he will get better from his sickness, but for the future we don't know. So we our vet team, they also planning about the treatment uh, program for Saksurin. Oh, Mister Oats, we have to cleaning everything and all the process here we record and inform to the veterinarian teams, so then they can um, planning about the treatment program or treatment procedure for Saksurin.
แอบดูซุ้มพี่ควานนะคะ ผามซอของเรานะคะ โอ้ยุงอย่ามาโคบหางตา <laughs> วันนี้นั่งวันนี้นั่งเป็นเหยื่อให้ยุงคนเดียว อ่าพ่อพายของเราโชว์ขาที่ห้านะคะ <laughs> โชว์ขาที่ห้าขับถ่ายเนาะขับถ่ายเรียบร้อยนะคะอึวันนี้ก็สี เขียวสดใสเหมือนเดิมนะคะ ตกลงมาปุ๊บ พี่ควานเก็บปั๊บเพื่อความสะอาดและไม่สะสมหมักหมมของเชื้อโรค อันนี้ก็คือการใส่ใจนะคะของอ่า พี่ควานของเราทีมงานของเราเนาะไม่ใช่แค่พลายศักดิ์สุรินทร์นะคะท่านผู้ชมค่ะเออ ทุกเชือกเลยใช่ไหม ใช่ไหมมูทุใช่ไหมศักดิ์สุรินทร์ใช่ไหมคะ แน่แน่โอ้โหโอ้โห อู้ตัวละตะกี้บอกอู้ตัว <laughs> แน่ส่งเสียงแล้วนะคะศักดิ์สุรินทร์บอกแม่นแม่นแม่ อู้เมืองหรือเปล่าพูนะนะคะใส่เสียงในฟิล์มเป็นอู้เมืองแต่นะคะ So Saksurin just speaking <laughs> ศักดิ์สุรินทร์กำลังเรียกนะคะ ทำไมเราวันนี้เราเป็นผู้บริจาคเลือดคนเดียว นี่นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเราตรงนี้นะคะ ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันช่วงเวลา สิบหกนาฬิกากำลังดูอยู่ว่ากล้องอีกอันนึงไปไหนอ๋อพี่กระต่ายไปวางไว้ข้างล่างนะคะ วันนี้ตากล้องของเรา มีแต่ตากล้องนะคะ ยายกล้องไม่มีค่ะ <laughs> ตากล้อง ยายกล้องไม่มี ไหนขอเสียงอีกทีนึงขอเสียงหน่อย ตาสุรินทร์ขอเสียงหน่อย เออก็สนใจละ ไม่สนใจเราแล้วเหรอ อะมุทูขอเสียงหน่อย มุทูบอกปอ ได้กินบะขามเป็นหนึ่งก้อนปอ เสียงใสมากเสียงกังวานมากนะคะ อารมณ์ดีนะคะแม่ เห็นก็เห็นก็ บอกแล้วว่า เราอยู่ด้วยกันตรงนี้นะยี่สิบสองวันศักดิ์สุรินทร์คงจะคุ้นหน้าเราบ้างแหละนะคะ เนาะ อ๋อแอดเดียมาอยู่ตรงนี้กับพ่อพายศักดิ์สุรินทร์นี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยสักวันนะคะ ให้พ่อพายตกหลุมรักหน้าสดของเรากันไปนะคะ น้ำหงน้ำหอมแป้งเปิ้งไม่ได้ใส่เลย กลัวพ่อพายไม่คุ้นกลิ่น <laughs> ให้จำกลิ่นตัวเองเนี่ยแหละนะคะ ให้จำกลิ่นตัวเองเนาะ So for all the fan page, especially in Sri Lanka, don't worry about um, Mutu Raja or Saksurin. We will taking care him uh, as well as like we we can, and we also uh, provide three elephants caretaker for him. We also provide a veterinarian team that had a lot of experience that will treat him for his front leg that cannot bend. This is quite a big problem for um, Saksurin. But you can follow up our page. We have every day two time, one o'clock and four o'clock.
ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามเราตรงนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกความรักความห่วงใยที่ส่งมาให้ หมุนกระดิ่งไปด้านนู้นแล้วอะ เอางวงจักเอากระดิ่งไปตักปุ่นละ ทำไมอะ ทำไมฝั่งโทนเขาหนีไปอยู่ตรงนู้นแล้วใช่ไหม ฝั่งโทนไปตรงนู้นแล้วนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามนะคะช่วงสองเวลานะคะเวลา สิบสามนาฬิกาแล้วก็เวลา สิบหกนาฬิกานะคะเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้ทุกท่านได้รับชมกันตลอดช่วงสามสิบวันที่อยู่ตรงนี้สามสิบแล้วก็บวกไปอีกเจ็ดด้วยนะบวกไประหว่างที่ รอในส่วนของผลตรวจเลือดนะคะสำหรับช่วงบ่ายนี้นะคะก็ขอทุกท่าน มีความสุขสำหรับวันหยุดพักผ่อนนะคะเดี๋ยวช่วง สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นนะคะอ่าอืมเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้อีกนะคะช่วงสี่โมงเย็นนะกลับมาเจอกันตรงนี้ได้อีกนะคะ So I will I will come back again at four o'clock. I will come back at four o'clock. You can follow up Saksurin. อืม อืมเอาขออีกชุดหนึ่ง ขอแฮมรอบขอแฮมรอบ ขออีกหนึ่งม้วน ได้ไหม ได้ไหมครับ ศักดิ์สุรินทร์บอกเดี๋ยวก่อน พอหน้าดีๆก่อน <laughs> ให้ศักดิ์สุรินทร์เต้นศักดิ์สุรินทร์ไม่เต้นไม่ได้นะคะอาจจะเป็นแบบยกซ้ายยกขวาตามเขาเรียกอะไรการ balancing ของเขานะคะการอ่าเขาเรียกอะไร การชดเชยการยืนของเขานะคะ อ๋อแต่ว่าให้เต้นแบบดุกดิกดุกดิกนะไม่น่าจะได้นะคะ เป็นแมนแมนนะคะแมนแมนถ้าแมนแมนเต้นได้ฟ้อนเล็บได้ต้องเป็นพี่หญิงนะคะ <laughs> พี่หญิงน่าจะฮัดชิวที่บ้านเนาะอ่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้นะคะเดี๋ยวนั่งพักผ่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเย็นขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ